มินยังมี ID อยู่ไหมบีโก้อะ
มีค่ะ
เอาปั๊มผู้ติดตามให้หน่อย
ปั๊มพี่ตามมันปั๊มได้เหรอ
<laughs> ก็คือได้เพิ่มอีกคนหนึ่งไง แบบพี่เต้อะพี่เต้ให้มาคนหนึ่ง207แล้ว
ตามชื่อ PS มีนะลองหามินดูสิ
พิมพ์ตามชื่อ TS นะไม่ต้องพิมพ์ ID เจอเลยเหรอ
ก็ชื่อนี้แหละ ID นี้แหละ
เออไปเช็คไปเจอชื่อผมเป็นสายเปย์เรียบร้อยแล้วพี่เต้ ไม่ไหว
เอ็กยืนเคลียร์มอนตรงนี้ไหมนะเดี๋ยวจะขึ้นไปหวดบอสข้างบน
ผมตรงไหน
เนี่ยยืนเคลียร์มอนตรงนี้ไปเดี๋ยวจะไปขึ้นไปหวดบอสข้างบน เอ็กขึ้นไปไม่ได้ตาย
ยังไม่จบใช่ป่ะ
อีกครึ่งนึงอ่ะ
งั้นกูลงหลุมศพอีกรอบนะ
มาเอ็กมานี่ มานี่มานี่มานี่
ผมยืนไม่ไหวนะพี่เต้ผมยืนไม่ไหว
เข้าไปข้างในเลย
ผมลืมเอาสร้อยชุบมาโห
ยืนตีแบบยืนตีแล้วบิงอ่ะบิงหนีก็ได้
ยืนฝั่งไหนฝั่งนี้อ่ะ
เอ็กเนี่ยอายุ27เหรอ
ครับพี่
เกิดพ.ศ.อะไร
37ครับ
37มันก็อยู่แค่26เองนี่หว่า
อ้าวใช่ป่ะพี่
เออ
อ๋อ ดีแล้วผมอะลดเด็กลงมาอีกปีหนึ่ง
แล้วนี่ยังเล่นอยู่ร้านเกมเหรอหรือว่าไง
ครับถ้าไปทำงานกรุงเทพเล่นร้านเกมครับตอนนี้ผมซื้อคอมมาเล่นที่บ้าน
อ๋อดีแล้วเล่น แล้วก็เปลี่ยนชื่อใน องค์ชายคอมบ้าน
<laughs> โอ้ชื่อนี้ชื่อนี้
มึงเล่นคอมอยู่บ้านนะกูให้อาทิตย์เดียวนั่นแหละ200ก็จริงนะ
ครับผมเล่นร้านเกมค่าเกมผมจดไว้อะ13,000หมื่นเกือบ14,000อะ เล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งจำไว้ครับไปเวลาไปเล่นก็จดไว้100 200เงี้ยเขียนไว้
ผมหมดเป็นร้อยเลยเหรอ
ว่า เฮ้ยผมเล่นแบบ10 กว่าชั่วโมงเลยนะวันหนึ่งอะ
อ๋อ
เล่นร้านอะแบบ6 โมงเช้ายัน3 ทุ่มอะ
มึงเคยเล่นร้านแบบรวดเดียวเสียตังค์
แต่สามวันพี่สามวันเล่น
เยอะที่สุดเท่าไหร่
เขาไม่มีแบบบุฟเฟ่ต์เหรอ
สามวัน 600กว่า
กูเคยเล่นไป100 ชั่วโมง1,000 บาท
โห
ผมเล่น 600 กว่า
กินนอนอยู่นั่นเลยเหรอ
เออ
มันก็เหมือนกันครับกินนอน
มีโซ มันมีโซฟาอยู่ตัวหนึ่งให้นอนได้
เนี่ยเคยแบบ
ห้อง
moment แบบนี้ไงแบบแต่คนที่แบบว่าอะแบบว่ามาหางานทำที่กรุงเทพนะแล้วเขาก็นอนร้านเกมนี้เว้ยเขาอะ
ใช่ ห้องผมแบบเอาเลื่อนโต๊ะออกแล้วนอนข้างล่าง เอาผ้าห่มไปหมอนไป
<laughs> มัน
พอมันดึกแล้วคนมันเลิกหมดแล้วไงก็เหลือแค่เราไงเราก็นอนได้ แต่ปิดคอมไม่ได้นะต้องเปิดคอมจ่ายค่าชั่วโมงโกโหนด
มาเอ็กวันนี้ เอ็กรอไปพร้อมมีนะอยู่นั่นแหละ
แล้วผมเกรดให้มีนได้เลยไหมเนี่ยเราให้มีนเกรดให้พี่เต้อีกที
ยังเกณฑ์เลยก็ได้
เก็บไปเลย เพราะเก็บมันเต็มอยู่แล้ว ไม่เคยไปเล่นร้านเกมแบบนานๆขนาดนั้นอ่ะ
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหมเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ระวังตายนะ
เฮ้ยเข้าไม่ไหวถ้าเข้าไปผมตายเคยตายแล้ว
เฮ้ยเข้ามาไม่ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเข้ามาแล้ว เข้ามาได้ไม่ตาย เวลาไปร้านเกมนะเกลียดอยู่สองอย่าง เกลียดไอ้พวกเด็กเกาะบอกกับไอ้พวก
โอ้โหใช่เลยอะเสียงดัง
ที่แบบว่าชอบนั่งมอไซค์อยู่หน้าร้านเกมอ่ะ
เออ
ช่างนั่งมอไซค์เราก็นั่งดูบุหรี่อะไรเงี้ย
ใช่ครับจริงพี่
ไม่ชอบเลย
พี่เต้สักไหมในตัวพี่เต้อะมีไหม
ไม่สักไม่เคยสัก
อ๋อ ผมก็แบบนั่นแหละไม่มี มีนิดนึง
สักเต็มหลังเลยกู
ใช่ไหมครับ รูปอะไรครับพี่
เสือเพ่น
เสือเพนคนอีสานนะครับถ้าเสือเพน
แล้วก็นางอาย เสือเพ่นกับนางอาย
อ๋อไม่มีหนุมานขนมต้ม
คือ มึงมองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่า
อือหือ
เสือเพ่นไปแล้ว
เห็นไปแล้ว
อื้อหือนางอายอีกอายอีกโอ้โหอะไรของพี่เนี่ย
นางอายมันก็แอบอยู่มึง
อายอายจัดจนแอบไม่เห็น
ถ้าจะดูอะดูยากไอ้เหี้ย
ไม่แปลกหรอก
รอมันเผลออะ
ไม่แปลกหรอกที่เข้ากับพี่โจได้อะ <laughs> เขาเวลาเข้ามาเล่นเกมแล้วผมคิดถึงเขาอะผมจะโทรเฟซหาเขา
โทรเฟซไปหาเขาเลยเหรอ
ใช่ใช่คุยกันนะ สีปึก ลูกพี่ผม
แต่มินรู้สึกว่าลงวอลไม่ค่อยสนุก เพราะว่าไม่มีพี่โจ้คอยแบบสั่ง
อืม แต่เดี๋ยวนี้โจทย์มันไม่ค่อยลงอะ
แล้วใครเป็นคนสั่งอ่ะ คือแบบช่วยๆกันใช่ไหมครับเล็งหัวเล็งเลขเนี่ยใครเจอก็บอกกันใช่ปะ อืม โอ้โห ตัวอะไรนะมีนขนมปังเหรอ โอมอะไร
ถ้าได้สองรูนี่คือ
โอบอะไรเนี่ย มันเป็นโอบอะไรอะแฟนซีอะไรอะ ที่ใส่อะ
มีในห้องน้ำ
เอาละค่ะ
กดกากบาทเข้าใหม่
ผมต้องกดด้วยไหมเนี่ยพี่เต้
กดเห็นมุมกากบาทมากดออกมาแล้วกดเข้าดันมาใหม่
แล้วผมนึกว่าให้ผมรอกดจบ
อาจจะล็อกกดจบก็ได้ไม่ต้องออกมาก็ได้
อ้าวมาแล้ว
อ๋อเออมาแล้วก็ดี เนี่ยนะปีกที่ชื่นชมตั้งนานเนี่ยนะ
ใช่มันดูดีดูดีมันจะมีไอเนี่ยวิ่ง ซูมซูมซูมตรงสองล้อข้างหลังเป็นแผ่นดีเจ
อ๋อเนี่ยนะที่เด็ด
ใช่ก็อยากได้ดูวันเกิดผมด้วยมีเทียนมีแหวนวันเกิดด้วยนะ
ไม่เห็นเห็นแค่คนเล่นคนเดียว
ฮะ
คนอื่นไม่เห็นเห็นแค่คนเล่นคนเดียว
ไงพี่
ไม่เห็นเห็นแค่คนเล่นคนเดียว เห็นแค่
ชุดแพงเลยนะเนี่ยชุดเมดอะเคยแพง นี่นี่กองบกกองบก
อ่ะลุยแปลงร่าง
แล้วตัวของพี่เต้ไม่มีก็เลยเล่นตัวของพี่เคเหรอ
ใช่
เอาขายทิ้งทำไมอ่ะ
ขายไปก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อกลับคืนมาใหม่
ตั้งแต่พี่ย้ายไปเล่นเบสผมก็เสียใจแล้ว พี่เต้ผมขอมาลงด้วยทุกวันไม่ได้อะถ้าลงอะ
นะ
ขอมาลงด้วยไม่ได้อะ หรือไง เนี่ยแบบพี่เต้ลงกับมีนเงี้ยผมมาลงด้วยได้เปล่า
ได้มีปัญหาอยู่แล้วลงได้อยู่แล้ว
ครับ มีอีกตัวเหรอพี่
มีอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ระวังนะมันแรงนะ
รอบนึงมึงลงกันนานเหมือนกันนะเนี่ย
มัน ครับมันนานตรงรอบัฟอะ จบแล้วเนี่ย บอสท้ายไอ้บอสแถมตัว บอสรับตัวสองเนี่ยจบละ
เหมือนจะมีคนแตก
ใช่ไหม
มีคนแต่
กินดินแล้วคนหนึ่ง ผมงงว่าทำไมผมสู้ชิวไม่ได้ของผมบวก15เยอะกว่าเขาแล้วก็แบบ status ผมโคตรเยอะแต่สู้เขาไม่ได้
มันน่ะมันอยู่ที่อาชีพแหละ
ของผมคือแบบเยอะกว่าเยอะอะ
จบละ
เข้าฮอนดัว
ต้อง add Garena add Garena ก่อนไหมแล้วก็เอาค่อยชื่อฮอน
เว้ยเว้ยเว้ยก็เดี๋ยวเข้าไปเจอในฮอลเนี่ยเดี๋ยวเข้า channel
อ๋อ คุยกันใน TS
ไปแล้ว
ไป
เข้ามาแล้วเนี่ย
มีนแป๊บหนึ่งนะ จอมันขึ้นจอฮอนอะพับไปคาบาวไม่ได้ ได้ยินเปล่า
ได้ยินค่ะ
ครับพี่เต้แป๊บหนึ่ง
อ่ะทำไมรู้ได้ไงวะ
จอมันมืด
ถนัดเล่นตัวอะไรเนี่ย
ผมเล่น ถ้าแบบเด่นๆให้หรือผมเล่นสตันก็ได้ครับซับก็ได้
สตันถนัดตัวอะไรบ้าง
สตัน สตัน เบเฮเป๊ปแม็กมัดแฮมเมอร์สตันทุกตัวครับ
เพเบิลนี่เล่นคล่องใช่ไหม
ครับถนัดพวกฮีโร่พีเคครับ
เออ โอเคเอาเพเบิลมาเลยก็ได้
ครับผม เอาคาบาวผมหลุด
จะเล่นมังกรนะไอ้สัตว์
มีนคาบาวหลุดไปแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
คาบาวหลุดไปแล้วใช่ปะ
ดับไปละ
เรียบร้อย
ฝากไว้ก่อนนะหินขาวอ่ะ
โอเค
ไหนเด็ก X อยู่ไหนมาชแนล
<laughs> ครับครับ
10 789645663
กดบวกใช่ไหม
เออมาเลข
มึงกด313131สามรอบ
313131เนี่ยไงเจอละใครไม่รู้
31สามรอบ
เนี่ยมีคนอยู่ในเนี่ยสองคน
เดี๋ยวเชิญเอง กดมา
แบบนี้ ผมจะ
channel นี้เป็น channel ไว้พบปะกับเมียน้อยกูด้วย
ไม่
นะโอเค
เมื่อ
คือ
กูจะ
ก่อนเนี่ย
ได้ save เอาไว้
ไม่
จะเข้ามาดูจะไม่ได้เข้ามาดูคนมีเมีย
แล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยยากู
น้อย
เดี๋ยวแล้วไม่
เอาไว้คุยกับน้องส้ม channel เนี่ย
แล้วไปไหนอ่ะน้องส้มคนนั้นอ่ะ
อยู่กรุงเทพทำงาน ห่างๆไปกูลดความ